ทนเต็ม max ต้องไดกิน Max Inverter
สวัสดีวันพฤหัสค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟัง สวัสดีวันหลายวันมาก สวัสดีวันซ้อมวันหยุดของดิฉัน
ซ้อมอะไรครับ
ซ้อมวันหยุดไงคะ
ซ้อมวันเสาร์อาทิตย์เงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ ซ้อมเสาร์อาทิตย์เราจะเริ่มตั้งแต่พฤหัสบ่าย
อืม
เป็นไง จริงๆไม่อยากจะบอกว่าเริ่มแต่พุธกลางคืน
อืม
อีกนิดเดียวคงไม่มีวันจันทร์แล้วล่ะ
เริ่มตั้งแต่เย็นวันจันทร์แล้ว
ฉันว่าเราเช้าวันอาทิตย์อะ
<laughs>
คือแบบอยู่ๆเมื่อคืนมันก็รู้สึกว่า เดี๋ยวก็จะวันเสาร์อาทิตย์แล้วนะพรุ่งนี้วันหยุดหยุดอะไรแล้ววันนี้จัดรายการ2รอบ
อือฮึ ครับ
แต่มาด้วย energy แบบเมาส์มอยวันหยุดไปดีกว่า จริงเวลามันกลับวิธีคิดนิดนึงบางทีชีวิตมันก็เปลี่ยนเหมือนกันนะ
ครับ
วันนี้มันก็มาด้วย energy แบบโอ้ยพรุ่งนี้ก็วันอีกวันนึงพรุ่งนี้เดี๋ยวก็หยุดแล้วอะไรเงี้ยพรุ่งนี้ก็แค่แวะมาคุย
อือฮึ
เป็นไง อย่าให้เจ้านายได้ยิน
<chuckles>
เขาอาจจะไม่รู้สึกดีอะค่ะแต่คุณภาพการทำงานเราเต็มที่นะคะ
อืม อาใช่
energy ข้างในเราแบบหนึ่งเพื่อที่จะส่งผลให้งานมันออกมาเต็มที่เหมือนอย่างวันนี้เรียงเพลงปิดท้ายด้วยช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าให้หน่อย
อือฮึ
ถูกไหม
ใช่ครับ
แล้วแต่คนทิ้ง
อืม
แต่ถ้าเราเห็นของคนอื่นแล้วหยิบให้คนอื่นที่ทำหล่นอันนั้นเป็นสิ่งที่ดีเพราะมันคือการไม่เอาเป็นของตัวเองและเผื่อเขาเดือดร้อนอยู่เขาจะได้นำมันกลับไปฝึกเก็บจากผ้าเช็ดหน้าก่อน
อืม ก็ ครับ
ตอนหลังเจอเงินเจออะไรก็จะได้คืนเป็น
ครับ
ถ้าผ้าเช็ดหน้าเลยยังไม่คืนเงินน่าจะเข้ากระเป๋า
ใช่
นะคะการเก็บสิ่งที่ไม่ใช่ของเราไม่ใช่สิ่งที่ดี
ถูกต้อง
นะคะเราเริ่มต้นชั่วโมงกับแค่ผ่านมาให้จำค่ะต่อกันที่ผู้ถูกเลือกให้ผิดหวังหรือดอกไม้ฤดูหนาวนี่ดิฉันรอเพลงดอกไม้ฤดูร้อนจากเขาอยู่
ครับ
คุณคิดว่ามันจะออกมาโทนไหนเนี่ย
น่าจะเป็นเพลงที่สดใสนะถ้าดอกไม้ฤดูร้อนอะ
หรือว่าโดนแดดเผาจนเหี่ยว
โอ้ก็เป็นไปได้
ถูกไหมฤดูร้อนถ้าเกิด
อืม
35-45 องศา ดอกไม้อะไรที่จะทนทานได้ขนาดนั้นยกเว้นดอกไม้พลาสติก
มันก็จะมีดอกไม้ที่ชอบแดด
ดอกอะไรอะ
ดอกทานตะวัน
พอหันหนีปุ๊บตาย
ใช่
ชอบอยู่แป๊บ
ใช่
แต่ดอกทานตะวันปลูกยากนะจะบอก
ใช่ๆทุกอย่าง
ปลูกไม่เคยขึ้นเคยลองแล้วนะคะเนี่ยแล้วเราก็มาอารมณ์แบบบิวมาผู้ถูกเลือกให้ผิดหวัง
อืม
ต่อที่ฉันรักเธอทาทายัง แล้วตอนเด็กๆทำไมเราชอบเรียกเขาว่าทายายัง เราเนี่ยก็นิสัยไม่ดีใส่เขานะแต่ถามว่าเขาโอเคไหมเขาโอเคเพราะเขารู้ว่าทุกคนเล่นกับ
ครับ
น้องด้วยความเอ็นดูนะคะแล้วก็ต่อกันที่ท้องฟ้าแล้วก็มาที่ดูอยู่สำหรับเจ้าพ่อใบหวยแบมแบม
ใช่
ลุ้นว่างวดนี้50จะออกไหมหรือ05เพราะแบมแบมถ่ายรูปโต๊ะอาหารที่แบมแบมไปนั่งกิน เห็นชัดเลยที่มุมโต๊ะ น่าสนใจกันเลยทีเดียวนะคะและปิดท้ายที่ภาชนะของวันนี้ค่ะบ่าย 3 โมงกับอีก34 นาทีซึ่งแน่นอนนะคะเวลาตรงกันกับการหมุนกระบอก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  จะบอกหมุนวงล้อมก็ไม่ใช่ใช่ไหม
ครับ
ไม่ดูเป็นหมุนกระบอกกระบอกกระบอกแล้วก็มือหยิบลูกนี่ขึ้นมา
ใช่ครับ
ว่าลอตเตอรี่หรือหวยวันนี้จะออกอะไรสำหรับการลงทุนระยะสั้นของคุณผู้ฟังนะคะอ้าว
อืม ใช่ครับ
ไอดีเจโกค่ะ
อ๋อโกเหรอ
ไปอยู่ตรงนั้น ครั้งหนึ่งในชีวิตอะ
เฮ้ย
โกดีเจโกได้เกียรติไปอยู่ตรงนั้นน่ะ
คุณรับงานราชการเหรอครับ
โอ้โหแล้วดู ดูเนียนกริบไปกับเขาดูมีระบบระเบียบ
เราไปจับเลขเหรอ
เนี่ยคนที่อยู่ตู้สุดท้ายทางขวาที่ตัวสูงมืดขึ้นมา
อ๋อเหรอหลักหน่วยหรือหลักสิบนะ
หลักหน่วย
หลักหน่วย
ไม่หลักหน่วยเนี่ยเลขท้าย3ตัวดีเจของเราเป็นตัวแทนไปจับกับคุณผู้ฟังแต่หน้
ใครไม่ถูกเรารู้แล้วนะครับว่าจะโทษใครอ่ะ
าเซ็งกันเลยทีเดียว คิดว่าน่าจะพลาดรางวัลอะไรไปนะคะคนของเรานะคะเพราะว่าไม่มีสิทธิ์อยู่แล้วแต่อันนี้มันไม่เสี่ยงดวงทั่วไป
ครับ ใช่ใช่
โกจะได้รู้เราจะได้มีเรื่องเล่ากันว่า
ใช่ครับ
เทคนิคของการหมุนการล้วงไปมันเจออะไรยังไงจริงๆมันก็เหมือนล้วงตู้ลูกบอลธรรมดา
ใช่ใช่
มันจะเจอลูกอะไรตอนนี้รางวัลเลขท้าย3ตัวกำลังออกนะคะคุณผู้ฟังเขายังไม่หยิบขึ้นมาเปิดมาแล้วนะคะ5 2 3ไม่ได้มีความเฉียดอะไรกับสิ่งที่ฝันเลยสักนิดหนึ่ง
โชว์มาแล้ว สองสาม ครับ
ถ้าคุณผู้ฟังถูกงวดนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับคุณด้วยแต่ถ้าคุณผิดพึงระลึกไว้ในใจว่าเราคือคนส่วนใหญ่
ถูกต้องเราเป็นแมสครับ
ถูกต้องนะคะบางทีเราอย่าไปเรียกหาความแตกต่างนักเลย
อย่า
ทำตัวยากแต่ถ้าถามว่ามีวันหนึ่งฉันได้12ล้านฉันอยากเป็นชนกลุ่มน้อยไหม
อย่าครับ
อยาก เอาล่ะค่ะคุณผู้ฟังและเดือนนี้เราจะสบายตัวค่ะเพราะมีแค่28วัน
ครับ ถูกต้องครับ
เราจะก็ยังชั่วหายใจโล่งหลังจากที่ช่วงธันวามกราหายใจเหนียวมาก
ใช่ หนักหน่วงมาก
เครียดไปหมดแล้วเครียดไปหมดแล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะคุณผู้ฟังจริงๆเขามีเรื่องจะถามเยอะแต่เมื่อวานอ้อมถามคุณผู้ฟังเอาไว้ว่าระหว่างเราจะเรียกกันว่าพริกน้ำปลาหรือน้ำปลาพริกอ้อมก็ต้องบอกคุณผู้ฟังว่ามันไม่มีผิดไม่มีถูก
ครับ ถูกต้องครับ
ถามว่าอ้อมเวลาอ้อมถามมันไม่ได้เอาผิดเอาถูก
อืมอยากรู้เฉยๆอืม
คือเหมือนเรียกจะเรียกแป้ง10 จะปั้น10จะปั้นคลิปแต่เราจะได้รู้ไงว่าแท้ที่จริงแล้วในสิ่งที่เราเข้าใจน่ะ มันถูก
อืม
หรือมันผิด
อืมมันมีหลักการยังไง
หรือมันเดิมมาแต่เดิมมันมาจากคำนี้เพราะว่าเดี๋ยวนี้ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยพจนานุกรมเขาจะให้ใช้คำไหนคำนั้น
อืม ใช่ครับ
แต่พอเดี๋ยวนี้มันมีการอนุโลมกับภาษาที่ลื่นไหล
ใช่ครับ
เดิมเมื่อก่อนนะคะคุณผู้ฟังเพลงพิตินาที่ร้องประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำประวัติ
ประวัติศาสตร์โอ้โหเป็น เรื่องใหญ่
ตีกันอยู่ในนั้นน่ะ
ลงไทยรัฐหน้าหนึ่งจำได้
ตีกันอยู่ในนั้นน่ะเพราะคุณร้องประวัติศาสตร์ไม่ได้ประวัติศาสตร์มันต้องออกเสียงว่าประวัติศาสตร์
ครับ ติศาสตร์อืม
ประวัติศาสตร์จะมาร้องประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำแล้วถามว่าคนแต่งเพลงคงนึกจะให้ร้องไงวะประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำตินาคงเหนื่อยประวัติศาสตร์จะไม่เปลี่ยนอย่างนี้มันก็ใช่ไหมแต่หลังจากนั้นพอภาษามันลื่นไหลได้จริงๆเราก็มีคำที่อ่านได้สองแบบ
ใช่ อืม ใช่ครับ ใช่
มันถูก ละเอาไว้ให้เข้าใจตรงกันเพราะฉะนั้นเมื่อวานคำถามที่ถามว่าน้ำปลาพริกหรือพริกน้ำปลาแล้วแต่สะดวกเรียกซึ่งคุณผู้ฟังส่วนใหญ่ของ
ครับ
EFM นะคะต้องบอกเลย 85-90% เรียก
ครับ
พริกน้ำปลาและเหตุผลที่คนเรียกน้ำปลาพริกคืออะไรรู้ไหม
ครับ
เพราะถ้าเรียกพริกน้ำปลาแล้วเดี๋ยวมันคว่ำค่ะ
อืมอาจจะเข้าใจได้อืมอืม
อันนั้นก็ดอกหนึ่ง กับอีกคนนึงบอกเลยว่าเขาบอกว่าเรียกน้ำปลาพริกเพราะแซ่บกว่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะอันนี้คือสิ่งที่เราได้มาจาก นักวรรณศิลป์ชำนาญการนะคะเป็นข้อมูลที่ได้มานานแล้วเหมือนกันนะเขาอัปเดตเอาไว้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องการรู้บอกกันไว้ว่าถ้าพูดถึงน้ำปลาพริกฉบับราชบัณฑิตตอน 2554 เขาไม่ได้มีเก็บคำนี้เอาไว้แต่เขาเก็บคำว่าน้ำปลากับคำว่าพริกเอาไว้น้ำปลาก็มีความหมายของมันก็คือน้ำสำหรับปรุงอาหารที่มีรสเค็มส่วนพริกก็คือชื่อไม้ล้มลุก
อือฮึ อืม อือๆ
ใครจะรู้ นึกว่าไม้ยืนต้นอ๋อป่าไม้ยืนต้นต้องเล็ก
ใช่ๆ
นะคะอันนี้ก็มีพริกขี้หนูแบบ ทั้งนี้หากพิจารณาตามความหมายของคำทั้งสองตามที่ปรากฏในพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน 2554 เราหาเจอแค่โบราณเท่านี้นะ
ครับ
คำว่าน้ำปลาพริกและพริกน้ำปลาก็คืออาหารที่มีส่วนประกอบของน้ำปลาและพริกทั้งคู่อย่างไรก็ตาม
ครับ
ได้สอบถามความเห็นจากดร.อนันต์เหล่าเลิศวรกุลใช่ไหม
ใช่ครับ
กรรมการวิชาการของสำนักงานราชบัณฑิตยสภาได้รับข้อมูลว่าน้ำปลาพริก คือคำที่ใช้มาแต่เดิม
อืม
เพราะฉะนั้นเข้าใจตรงกันใช้ได้ทั้งสองคำแต่ถ้าอันไหนเก่ากว่า
อืม ใช่ครับ อืม
ก็คือน้ำปลาพริก
ก็แค่รู้ไว้อืม
รู้ไว้ใช่ว่า
ใช่ครับ
สนุกจะตาย
ใช่ครับ
คุณผู้ฟังบอกรู้ไว้ใช่ว่าค่ะพี่เลขท้าย3ตัว377หนูซื้อ277คนเราอะคุณผู้ฟังอย่าคิดเยอะ มันก็จะ อย่างนี้แหละ
ใช่ครับ
ดวงมันจะไม่ใช่ของเรา
อือฮึ
ถูกไหม
ใช่ครับ
ดวงมันจะเป็นของคนอื่นเราก็ต้องปล่อยวาง วางเงินตรงนั้นไว้จ่ายให้คนที่เราเขารับเราไป ลอตเตอรี่ใบละเท่าไหร่คุณผู้ฟังได้ลอตเตอรี่ใบเท่าไหร่ อ้อมอยากรู้ว่าตอนนี้คุณผู้ฟังซื้อลอตเตอรี่ใบที่เท่าไหร่คุณผู้ฟังอาจจะตอบมาว่าเปล่าค่ะพี่หนูไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่
อ๋อ ดูเขียนใส่กระดาษไปใช่ไหมครับ
แล้วมันก็ลอยไปทางไหนก็ไม่รู้
<laughs>
อันนี้ก็ไม่รู้จริงๆนะคะจริงๆวันนี้มีเรื่องอยากจะคุยกับคุณผู้ฟังอยู่เรื่องหนึ่งว่า
ครับ
เวลาที่คุณเห็นคนโพสต์ชีวิตเขาลงโซเชียลเนี่ยไม่ว่าจะเป็น IG Facebook เขาทำอะไรอย่างไรใช้ชีวิตยังไงซื้อของอะไรกินอะไร ถามจริงๆนะ เขาจะโพสต์อะไรอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะมันมีทฤษฎีของการโพสต์พวกนี้ถูกไหม ว่าบางคนเขามองว่าเป็นอย่างนั้นนักวิจัยมองว่าเป็นอย่างนี้ใช่ปะ
ครับ
นักวิชาการมองว่าเป็นอย่างนี้
อือฮึ
สำหรับคุณเชื่อในสิ่งที่เขาโพสต์ไหม คุณคิดว่าคุณเชื่อไหมสมมติเขาโพสต์แบบความสุขล้ำ คุณมองว่าสิ่งที่เขาโพสต์คือสิ่งที่เขาเป็นหรือเปล่า
มันก็ยากที่จะไปตัดสินนะอืม
แต่เราถามว่า
อืม
เมื่อคุณเห็นคนโพสต์อะไร
อือๆ
คุณเห็นใครสักคนหลายคนที่คุณเห็นคุณตามเนี่ย
อืม
คุณเชื่อในสิ่งที่เขาโพสต์ว่าเขาเป็นแบบนั้นหรือเปล่า
แวบแรกอะ
EFM Shock News.